ดูกันต่อนะคะกับละครดังมาตาลดา
ค่ะ
อืม
นะคะพูดถึงมาตาลดาก็ต้องนึกถึงคนนี้
ค่ะ
พ่อเกสค่ะพี่ชายชาตโยดมต้องบอกว่าไปออกงานครั้งล่าสุดโอ้โหทุกคนเรียกพ่อเกสพ่อเกสทั้งนั้นเลย
อืม ฮือฮามากเป็นขวัญใจ
ซึ่ง พี่ชาย ชาตโยดมบอกว่าอินมากกับบทบาทนี้นะคะแล้วก็วันที่ไปงานเนี่ยก็คือลูกๆพร้อมภรรยาเนี่ยยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยนะคะ
ค่ะ จ้ะ โอ้น่ารัก
พี่ชายเปิดใจนะคะว่าละครเรื่องนี้เต็มที่มากเล่นเองดูเองร้องไห้เองด้วยแ
ค่ะ
อืม
ละถือว่าเป็นจุดสุดยอดของชีวิตการแสดงนะคะคือจริงๆอ่ะชีวิตจริงหากเป็นไปได้นะคะก็อยากจะเป็นแบบพ่อเกรซนี่แหละค่ะ
อืมๆ
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะพี่ชายไม่ได้ขออะไรมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
อยากมีเวลาอยู่กับลูกๆให้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกชายทั้งสองคนติดพ่อมากห่วงถึงขั้นไม่อยากให้ออกจากบ้านค่ะตื่นเช้ามาถามพ่อเลยบอกว่าพ่อวันนี้ออกไปไหนอ่ะอยากอยู่กับพ่อจัง
พ่อ พ่อไม่ไปได้ไหมอะ
พูดถึงตอนนี้พี่ชายน้ำตาคลอเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ลูกชายก็จะเริ่ม คือเขาถามอะว่า เมื่อไหร่พ่อจะได้มีเวลาอยู่กับเขาบ้างใช่ คือคำพูด พูดมานานแล้วเป็นเดือนแล้วเหมือนกันแล้วชายก็ยังไม่ได้มีเวลาได้อยู่กับเขาจริงๆอาชีพตรงนี้มันให้ทุกอย่างกับชีวิตชายแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่แบบเป็นที่สุดในชีวิตของชายก็คือรออยู่เหมือนกันชายก็เลยแบบ มันเดี๋ยวต้องพยายามปรับตัวเองหา balance ให้เจอ
โอ้เอ็นดูพ่อเกสนะคะนี่ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะยายป๋อมแปมค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
รับบทเป็นคิตตี้หรือว่าชื่อจริงๆในละครชื่อสมคิด
อืม ค่ะ
แต่พอเป็นเพื่อนสาวก็เป็นคิตตี้นะคะ
ในบทมีคำพูดที่แบบดีๆให้กำลังใจเยอะเลย
จริงนะคะแต่ว่าที่ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจค่ะรายการในตำนานเทยเที่ยวไทย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ปิดฉากลงแล้ว12 ปี
อุ๊ยแป๊บ
อ้าว
โพสต์แบบนี้โอ้หลายคนก็ตกใจแล้วก็
เดียวเองนะ
EP สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปถ่ายกันที่ริมทะเลก็โพสต์ภาพความประทับใจค่ะ
ค่ะ
อ้อ
งานนี้นะคะยายป๋อมแปมเปิดใจนะคะว่าจริงๆแล้วพิธีกรแต่ละคนคุณเจนนี่ปานัน
ค่ะ
ก๊อตจิพี่ก๊อฟเนี่ยอยากได้
แจ้งเกิดหลายคนนะ
จริงคือเขาอยากไปทำงานแบบสายครีเอทีฟมากกว่าค่ะแล้วก็ชี้ชัดนะคะว่างานนี้จากลากันแบบไม่มีดราม่านะคะไม่ทะเลาะกันไม่มีผู้ใหญ่สั่งปิดนะคะที่หยุดทำเทยเที่ยวไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
อืม อืมๆ ค่ะ อะไรคะ
เพราะว่าอะไร
แจ็คฉันมันยมแล้ว
อ๋อมันเหนื่อยเนาะ
ยายแก่แล้ว
เออ
ก็
เราคิดว่า
คือก็อย่าเรียกว่าปิดตำนานเลยคือมันก็ถึงกรรมถึงวาระของมันนะ12 ปีคือต่างคนต่างก็มีภาระอะไรมีภารกิจค่อนข้างเยอะไม่ได้มีปัญหาโกรธครึ่งหรือว่าไม่ได้แบบเอาจริงๆไม่ได้เป็นคำสั่งหรือว่าแบบไม่ใช่ว่าอุ้ยแบบอะไรจริงไม่ได้มันทุกคนเห็นพ้องว่ามันถึงเวลา
เทยเที่ยวไทยจบไปแล้วนะคะต่อไปจะเป็นบันเทิงไทยรัฐบ้าง
ค่ะ โอ้เอาเหรอเราจะเคลมเขาเลยใช่ไหม
ไม่เราจะเต้นทั้งโลกทั้งวันทั้งคืนเลย
<laughs> เออ
สงสารคุณผู้ชมเถอะค่ะ
ค่ะ
อ้าว